มาแล้วมาแล้วนี่ วันนี้นะพี่บ่าวได้ลูกก้ามอ่อนนี่แม่เก็บมาจากก้อนนะจากนครศรีธรรมราชมะขามอ่อนพี่บ่าวจะมา ทิมน้ำพริก มะขามนะน้ำพริกส้มขามอ่ะนี่เห็นไหมอ่อนๆเดี๋ยวหลานร้อยส้มขามเนี่ยจะกินกับน้ำปลาหวานก็อร่อยเหมือนกันแหละทำงานนั้นซอยๆๆๆๆเล็กๆๆๆๆๆแล้วก็กินกับน้ำปลาหวานก็อร่อยนี่นะน้ำพริกมะขามก็มีวัตถุดิบก็มีอะไรบ้างมีมะขามบางคนชอบเปรี้ยวก็ใส่หมากไม่ชอบเปรี้ยวก็ใส่ไม่ต้องหมากแรงนะใส่มะขาม แล้วก็มีหอมแดงนี่หอมแดงใส่หมากๆพี่บ่าวชอบหอมแดงหมากใส่หมากๆกระเทียมนิดหน่อย เนาะ แล้วก็ พริก นี่ พริก ขี้หนูอ่ะ เรียกว่าพริกขี้หนู แล้วก็มีหมูพี่บ่าวไว้ใส่หมูสับวันนี้ก็เลยใช้หมู นะ ใส่หมูแล้วก็มาซับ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 แล้วก็ใส่ลงไปนี่เป็นไส้หมูสับอ่ะ บางคนก็ใส่กุ้งสับก็ได้แล้วแต่ชอบแต่พี่ว่าชอบใส่หมูสับวันนี้
โอเค
ง่ายว่า แล้วก็ใส่น้ำตาล ปี๊บอ่ะใส่น้ำตาลปี๊บมันเราใส่น้ำตาลปี๊บ เนาะแล้วก็ ใส่ กะปิ นี่แล้วก็ใส่กะปิใส่เคยอ่ะนี่พี่เบาเตรียมมาแล้วเคยกุ้งแต่จากก้อนร้อย นี่ ไปเดี๋ยวเราไปทิมน้ำพริกมะขามกันว่า อ๋อซับหมูก่อนซับหมูก่อนสักนิด เราใช้หมูสับกันแล้วก็ซับหมูพอหมูมันมาเป็นชิ้นเป็นนี่ไง เราซับเองนะเขาไม่สบายซับเอง เขาไม่สบายเราซับเอง กลางก็ นี่ หมูสับ นี่หมูสับ แต่เดี๋ยวใส่เลยใส่หมากๆเลย ทำมะขามก่อนนะมันจะได้เล็กๆ ใส่ไปเลยนี่ ใส่ไป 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 น้ำพริกมะขามแบบ สูตรจากคุณแม่พี่บ่าวก็ตำแบบนี้นะตำให้มะขามนี่เล็กให้ละเอียดแบบนั้นเลยนะพอเราตำเสร็จใส่ไปทุกอย่างผสมใส่หมูเท่านั้นเราก็ไปพัดต้องไปพัดนะขึ้นไฟนะให้สุกให้หมูสุกมันถึงอีร้อย บางคนก็ทำไม่เป็นก็ไม่ร้อยนะจะบอกให้ ตามไป ให้มะขามละเอียด ไม่ว่างจริงๆหรือเหรอ เด็ด ตอนจบกินมาพริกต้มข้ามเนี่ยก็เรียกว่าน้ำพริกต้มข้าม น้ำพริกต้มข้ามเจียนภาษาปากใต้แต่ร้อยเลยแม่ตำมัน บางทีก็ใส่กุ้งซับเอากุ้งรสๆอ่ะถึงมาซับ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 เลยน้ำพริกมันก็ร้อยอีกแบบนึงไง เราตำให้มันละเอียดเลย กระไรหอม ใส่หอมลงไป หอม กระเทียม แล้วก็หมักๆก็ชอบนะหอมใส่หมักๆหอมแดง กรอกนี้เต็มจ้าใจดิ แป๊บเดียวก็เละอะ ใส่พริกลงไป ใส่ดีปรีอะปักใต้ดีปรี ด่าหรือข้างบ้านด่ากับสัตว์กระจากนี่เลย เราไม่จะไปทำอะไรเขานี่เราทำน้ำพริกของเรานี่ ก็ไม่ว่าเราปลือละเห็นปะมันการแรกเลย น้ำพริกมะขามรสปีบ่าวบอกแล้ว ร้อยเป้นี่ ใจเย็นๆนะทุกคน แล้วก็ได้กินน้ำพริกมะขาม ใส่พริกตรงนี้กันนะเผื่อไม่ได้เป็ดๆ นี่ ตาม ละเอียดเลย ใส่เคย ใส่เคยนะคะใส่เคย ใส่เคยนะครับนี่ใส่เคยลงไป กะปิอ่ะก็เดี๋ยวกะปิอ่ะ ทำลงไป นี่ น้ำพริกมะขาม แล้วก็หมู ที่เราเตรียมไว้หมูสับนี่หมูสับที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตำเลย ตำลงไป บางคนเขาไม่ใส่ลงไปเลยเขาไปพัดในกระทะแต่พี่บ่าวตำลงรวมไปให้มันก้าวเครื่องแล้วไปบ่าวไปพัดทีเดียว น้ำพริกมะขามหมูสับสูตรพี่บ่าว เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไปเอาไปพัดกันนะไปพัดขึ้นไฟให้มันสุกให้หมูมันสุกนี่ นะ เสร็จเรียบร้อย โอเค ไปเดี๋ยวเราไปพัดน้ำพริกมะขามกันไปนี่เดี๋ยวเรามาพัดน้ำพริกมะขามกันใช้น้ำมันนิดหน่อยไม่ต้องมากนิดเดียวพอ นะครับ ผัดจนมันสุก เราจะไม่ใช้น้ำมันมาก เพราะเดี๋ยวมันอมน้ำมันใช่ไหม เราใช้น้ำมันน้อยๆ โอเค ไฟแรงๆ เดี๋ยวมันก็สุก ถ้าไม่ใส่น้ำมันเราก็ใส่น้ำลงไป เดี๋ยวจะได้ไม่นี่ เดี๋ยวมันสุกของมันเอง มันก็ให้ เติมน้ำตาลอีกนิดนึง ชิมเลย หรอยเลย
ว้าว
หรอย หรอยมาก
ว้าว
โอเค ได้แล้วเนี่ย เสร็จแล้ว น้ำพริกมะขามสูตรพี่บ่าวเสร็จเรียบร้อยครับ กินกันเลย